สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอการเรียนรู้แนะนำและสาธิตการทำงานของผลิตภัณฑ์ Lanko 101 โดยบริษัทพาเรตกรุ๊ปจำกัด Lanko 101 เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถช่วยทำให้ผนังเรียบเนียน สวยใช้แก้ไขปัญหารูพรุนตามด ความหยาบของผิวทราย ฟองอากาศ รอยแตกรายงา หรือตะเข็บ เท Lanko 101 ลงในภาชนะที่จะใช้ผสมก่อน เทผงซีเมนต์พอร์ตแลนด์หรือยิปซัมลงในภาชนะที่ใส่ Lanko 101 ไว้ในอัตราส่วน 1:1 หว่านปั่นจนส่วนผสมทั้งสองอย่างเข้ากันได้ดี ไม่เป็นเม็ดหรือก้อนปูน จากนั้นปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีก่อนนำไปฉาบ อันดับที่ 2 การเตรียมพื้นผิว ทำความสะอาดพื้นผิวให้สะอาด พรมน้ำบนพื้นผิวให้เปียกน้ำหมาดๆ และอันดับที่ 3 ขั้นตอนการฉาบ ฉาบ Lanko 101 ที่ผสมไว้แล้วไปในทิศทางเดียวกันด้วยเกรียงฉาบ ซึ่งวิธีการฉาบในขั้นแรกนี้ให้กดเกรียงฉาบให้แน่นไปกับพื้นผิวให้มากที่สุด เพื่อเป็นการอุดและกลบรูพรุนตามดและฟองอากาศต่างๆ เมื่อสังเกตเห็นว่าผนังเริ่มแห้งแล้ว จึงฉาบขั้นที่ 2 โดยการฉาบชั้นนี้เป็นการฉาบเก็บรายละเอียดของงานเพื่อให้ได้ผนังที่เรียบและเนียน ฉาบซ้ำเพื่อให้ได้ความหนาตามต้องการ เมื่อทำงานเสร็จท่านจะได้ผนังที่เรียบเนียนสวย สามารถฉาบสีจริงทับได้ โดยจะใช้สีรองพื้นหรือไม่ใช้ก็ได้ Lanko 101 เป็นโพลิเมอร์สูตรพิเศษสำหรับฉาบที่มีความหนาเพียง 0.3 ถึง 4 มิลลิเมตร สามารถใช้ได้กับหลากหลายพื้นผิวทั้งภายในและภายนอก เช่น ผิวคอนกรีต ผิวคอนกรีตหล่อสำเร็จ ผิวปูนฉาบทั่วไป อิฐมวลเบา หรือแผ่นยิปซัม ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมวิดีโอจากบริษัทพาเรตกรุ๊ปจำกัด ผู้ผลิตสินค้าตาแลงโก้และเดฟโก้ ท่านสามารถติดต่อเพื่อขอรับรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางดังต่อไปนี้ครับ